เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบนาฬิกาสิบสองนาทีกทมลงทะเบียนขอจองฉีดวัคซีนโครงการไทยร่วมใจแล้วกว่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ราย สิบนาฬิกายี่สิบเก้านาทีชัยชนะสสประชาธิปัตย์ซัดสสก้าวไกลหลังโพสต์ข้อความแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเรื่องวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ชี้คนทั้งประเทศตาสว่างแล้ว สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีสมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองปรับขึ้นหนึ่งร้อยบาทรูปพรรณรับซื้อบาทละ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทยี่สิบสี่สตางค์ขายออกบาทละ สองหมื่นแปดพันหกร้อย บาททองคำแท่งรับซื้อบาทละ สองหมื่นแปดพัน บาทขายออกบาทละ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาท ล่าสุด สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาทีพ่อเมืองสุพรรณบุรีเผยยอดจองฉีดวัคซีนทะลุ สามแสน ขณะได้มาแค่หลักหมื่นเตรียมจุดบริการ สิบ จุด
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup